โครงการคนละครึ่งชื่อนี้ยังจำกันได้อยู่หรือเปล่านะครับเพราะมันกำลังจะกลับมาในยุคของคุณอนุทิน ชาญวีรกูลที่เป็นนายกรัฐมนตรีซึ่งเรื่องราวของโครงการนี้จริงๆแล้วมันเกิดขึ้นณตอนไหนวันนี้จะมา sum up ให้ฟังครับถ้าเราย้อนกลับไปก่อนเลยนะฮะคำว่าโครงการคนละครึ่งช่วงนั้นเราได้ยินพร้อมๆกับช่วงโควิด สิบเก้า ที่แพร่ระบาดไปทั่วโลกเลยนะฮะนั่นก็คือที่มาสู่ประเทศไทยตอนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทำให้หลายๆคนเนี่ยไม่สามารถที่จะออกไปใช้ชีวิตข้างนอกได้ตามปกติไม่สามารถทำงานได้พ่อค้าแม่ค้าเองก็ไม่สามารถขายของได้ด้วยเช่นเดียวกัน ตอนนั้นครับรัฐบาลที่นำโดยพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็ได้มีการคิดโครงการขึ้นมาเพื่อที่จะเตรียมในการฟื้นฟูแล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจครับจนมีมตินะครับของครม.ในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยใช้ชื่อว่าโครงการคนละครึ่งซึ่งรูปแบบของโครงการคนละครึ่งครับก็จะมีการแจกเงินนะครับในรูปแบบของ G-Wallet ผ่านแอปเป๋าตังซึ่งฝั่งของผู้บริโภคหรือว่าคนซื้อของเองนะฮะจะต้องมีการลงทะเบียนกันก่อนเช่นเดียวกันกับฝั่งของผู้ขายของครับพ่อค้าแม่ค้าก็ต้องลงทะเบียนด้วยเช่นเดียวกันลักษณะของการใช้จ่ายโครงการนี้ครับจะเป็นการใช้จ่ายแบบคนละครึ่งโดยรัฐบาลออกให้ครึ่งหนึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วผู้ซื้อเองก็จ่ายเองอีกครึ่งหนึ่งเช่นเดียวกัน แต่อย่างที่บอกครับว่าโครงการนี้ถ้าเรานับกันจริงๆนะฮะเราใช้โครงการนี้เนี่ยทั้งหมด ห้า เฟสครับเริ่มตั้งแต่ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถ้านับไปจริงๆแล้วเนี่ยเราใช้โครงการนี้กันกว่า สอง ปีด้วยกันหลักๆเลยโครงการนี้เนี่ยเขาจะมีการแบ่งเป็นแต่ละเฟสเฟสละประมาณ สาม เดือนด้วยกันนะครับในการที่จะเริ่มมีการใช้จ่ายแต่พอนับรวม สอง ปีที่เรามีการใช้เงินกันไปแล้วกับโครงการคนละครึ่ง เคยนับกันหรือเปล่าว่าจริงๆแล้วเราได้กันคนละประมาณ หนึ่งหมื่น บาทเลยนะฮะณตอนนั้นก็มีการใช้งบประมาณไปเนี่ยประมาณ สองแสนแปดพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านบาทและประชาชนก็มีการนำเงินเนี่ยไปใช้จ่ายในการหมุนเวียนในเศรษฐกิจนะครับจากโครงการนี้กว่า สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยแปดสิบสี่ ล้านบาทด้วยกันถามว่าโครงการที่เกิดขึ้นตลอดระยะเวลา สอง ปีมันมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นบ้างหรือเปล่าวันนี้สรุปง่ายๆครับข้อแรกเลยนะฮะคือเรื่องของการลงทะเบียนครับหลายคนบอกโอ้โหลงทะเบียนมันยากเหลือเกินกว่าจะสแกนใบหน้าพอลงทะเบียนเสร็จพอใช้จ่ายจริงก็ต้องมีการสแกนใบหน้าอีกบางคนสแกนแล้วสแกนอีกก็ไม่ติดถึงขั้นบางคนเองเนี่ยไม่มีสมาร์ทโฟนต้องไปถอยสมาร์ทโฟนเครื่องใหม่ขึ้นมาเพื่อที่จะใช้โครงการคนละครึ่งนี้นี่คือเพียงแค่ข้อแรกนะฮะส่วนข้อที่สองครับแน่นอนว่ามันเป็นเทคโนโลยีใหม่ๆการใช้จ่ายผ่าน G-Wallet คนที่จะไม่คุ้นเคยเลยนั่นก็คือกลุ่มผู้สูงวัยหรือผู้สูงอายุครับพ่อค้าแม่ค้าบางรายที่ไม่เคยใช้สมาร์ทโฟนพอจำเป็นที่ต้องมีการใช้สมาร์ทโฟนจริงๆก็ใช้ไม่ถูกอีกเหมือนกันสแกนหน้างงทำยังไงดีต้องมีการขั้นตอนค่อนข้างจะเยอะมากๆนี่คืออีกหนึ่งปัญหาและข้อสุดท้ายครับ แน่นอนว่าอันนี้เกิดขึ้นกับพ่อค้าแม่ค้าเป็นหลักเลย คือเรื่องของการเก็บภาษีย้อนหลังที่พ่อค้าแม่ค้าหลายคนโดน เพราะอย่างที่เรารู้กันนะฮะว่าพ่อค้าแม่ค้าบางราย โดยเฉพาะพ่อค้าแม่ค้ารถเข็นเองเนี่ยเขาไม่มีการบวกแวตหรือไม่มีการคิดแวตกันมาก่อน แต่พอมีการขายของไปปัญหาที่มันเกิดขึ้นโดยเฉพาะเรื่องของการเก็บภาษีย้อนหลัง มันก็เลยถือเป็นปัญหาใหญ่ของพ่อค้าแม่ค้า หลายคนถึงขั้นยกเลิกโครงการนี้ไม่เข้าร่วมไปเลยนะฮะและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดครับของโครงการคนละครึ่งในช่วง สอง ปีที่ผ่านมานับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในยุคของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา แต่พอมาถึงยุคของคุณอนุทินนายกคนล่าสุดนี้ที่จะมีการปัดฝุ่นโครงการนี้ขึ้นมา ปัญหาเหล่านี้ที่มันเคยเกิดขึ้นจะมีการแก้ไขอะไรบ้างหรือไม่ และที่สำคัญรายละเอียดของโครงการนี้มันจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวคงต้องรอรัฐบาลยุคปัจจุบันแถลงอีกครั้งหนึ่ง ส่วนหลายๆคนเองมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไง หรืออยากจะแนะนำอะไรพิมพ์มาบอกกันหน่อยนะครับ